ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับมัคคุเทศก์เพลงนะคะ ก็จะพา ทุกท่านไปดูกิจกรรมในชุมชนวันนี้น้องๆจากโรงเรียนรุ่งอรุณนะคะ มาทำกิจกรรมกันนะคะ นี่ แม่เพนสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
อันนี้กำลังทำ
ธูปหอมสมุนไพรหลากสีประจำวันเกิดจ้า
ธูปอ่า นี่ค่ะเด็กๆก็ทำฐานธูปกัน เป็นไงบ้างลูกท่องคาถาปะ ไม่ได้ท่องไม่ท่อง
ไม่ค่ะ
ไหนไหนฝีมือใครเป็นไงบ้างไหนโชว์หน่อยโชว์เข้ากล้องหน่อย
<laughs>
อ๋อ
นี่ของผู้ชายนี่ของผู้หญิง
อ๋อ แล้วต่อไปเราจะพาไปดูฐานจากสารผักตบชวาจากป้าล้วนกันนะคะ เนี่ยเยล้วนกำลังทำห่างปลาตะเพียนเลย ไหนทำได้กันไหมลูกไหนของใครไหนโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย
ดูกล้องให้นี่นี่
อ่าโห
ยิ้มผู้ลูกยิ้มผู้จะได้แลดูช่วย
นี่สวยนี่สวย
ต้องยังไงนะครับ อย่างนี้เหรอครับ
กรีดลูกกรีด
ติดแล้วก็หวี
อ่ากรีดแล้วก็หวีอันนี้เป็นสาร เป็นฐานจากสารปลาตะเพียนจากผักตบชวานะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ เพลงจะพาไป นี่ค่ะ ข้างหลัง ก็จะเป็นฐาน ทำดอกไม้จากใบเตยนะคะ ลุงเวลาสวัสดีค่ะ เด็กๆอันนี้วิดีโอนะลูก
จ้า
อ่า เป็นไงมั่ง ได้ความรู้เยอะไหม
อ่า
เราคิดว่าจะทำได้ไหม
อ่า
ทำได้ใช่ไหม
อ่าหยิบดอกหยิบดอกไม้ไปโรยคนละดอกลูก
อ่า อันนี้กำลังน้องๆกำลังทำ
ดอกไม้รอ
กิจกรรมกันเลยนะคะ ตอนนี้ หอมมะกรูดเนาะ
อ่า เอาเอาเข็ม เอา ทิชชู่มีลูก
มะกรูดเนี่ยแก้หวัดด้วยนะเนี่ยลูก สูตรหอมๆ
นี่ลูกอ่ะ
เนี่ยทำแล้วไปฝากคุณพ่อคุณแม่ เอาไปไว้หน้ารถนะลูกหอมๆ
อ่า เอาหยิบหยิบหยิบเข็มหมุดคนละอันลูกเข็มหมุดเข็มหมุด
อ่านี่ก็ทานอีกฐานหนึ่ง
คนละอัน
ต่อไปเราจะไปทานของกินกันนะคะ
อ๋อแล้วรอตัดตัดโคนออก
ฐานของกินเป็นฐานวันนี้เป็นฐานขนมทองพับ นะคะ ขนมทองพับ จี้อยู่ตรงนี้นะคะฐาน เดี๋ยวเราไปดูกัน
กรอบใช่ไหม
สวัสดีเด็กๆ กินกันยางลูก
ยังไม่กินเลยครับ
อ่า อาดีโอ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
พูดจริงๆพูดจริงๆนะอย่าโกหกเอาจริง
ไหนอันไหนฝีมืออันนี้ฝีมือใครเนี่ย
ฝีมือผม
ฝีมือใครกินได้เปล่า
ฝีมือผม กินได้
กินได้
แต่ผมไม่ให้
ไม่แล้วเนี่ย ไม่แล้วเนี่ย กินไม่ออก
ไม่เขาบอกให้ทำกรอบ
เอารอ เอากรอบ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 หรือไม่
กรอบ
กรอบหรือไม่ ดมกินดู เปิดดูก่อน โอ้อันไหนไหนไหนดู โอ
ๆมาเอากรอบลูกมายกมา
้
นี่
กรอบกรอบทำไง
นี่ทำอย่างนี้ลูกนี่กรอบ
ทำกับทำกับหวัง เออ
นี่
กรอบก็ทำนาน
ใช่ใช่ลูกจอมต้องเยอะนะลูกนะเออน้อยๆเออ นี่นี่กรอบ
ชิมกันบ้างอย่างล่ะลูก
อันนี้กินได้เลยลูกหนูกินเลยกินเลย
อ่าชิมเลย
อุ้ยร้อนลูกโอ้โหตายแล้วมับมับมับ
ๆมับ เอาหวัง
อร่อยจริง อร่อยจัง
เอา
กินทันทีเค้ดันควันหรือเปล่า
อร่อยไหมลูก
ไม่ใช่ใช่ปะ
พูดอะไรครับ
อร่อย อร่อย
เอาแบ่งมาหน่อยฮะ
หมดไปจากเด้อ
หมดไหว
อันนี้คือแบ่งมาหน่อยครับ
นี่พี่จะบอกให้พี่เป็นคนชอบกินแบบปุ๊บปุ๊บแล้วขึ้นเลยเว้ย
นี่อ่ะ อืม
ใช่เออบอก
นิ่มๆอ่ะ มันจะเหนียวเหนียวนุ่มๆ
รับทราบรู้เรื่องครับ
ลองกินดู
อ่ะ โอเค
ครับ
จัดไปครับผม
ครับ อันนี้ก็จะมีโฮมสเตย์ด้วยนะคะเป็นโฮมสเตย์ น้องๆก็ทำกิจกรรมกันรอบๆนี้เป็นโฮมสเตย์นะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ชุมชนตำบลบ้านแหลมนะคะ ที่นี่ ชุมชนตำบลบ้านแหลมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอบางปะมานะคะ อากาศโดยรวมค่ะ บ๊ายบายค่ะ มากุเทศเพลงคนนี้ยินดีให้บริการนะคะ